หนุ่ม
จะบ้านครับ
เรามาจากไหนเนี่ยดึกขนาดเนี้ย
ผมมาจากฝั่งนู้นผมมาเอาของที่นี่ครับ
เอาของที่ไหน
ที่หอแถววัดนั่นนะครับวัดใหม่ครับ
เดินไปเนี่ยนะ
ครับผม
ตอนนี้บ้านอยู่ที่ไหน
อยู่ฝั่งนู้นครับ
เฮ้ย
สารัตนะครับ
แล้วจะกลับยังไง
อ๋อเดี๋ยวผมเดิน ข้ามไปครับแต่พี่ผมจะมารับแต่ว่าเขาไม่ว่างครับผมเลยต้องมาก่อน
โอ้โห ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมไปส่ง แต่ว่ารอผมแป๊บหนึ่ง
ครับ
โอเคไหมเนี่ยเราเดินไปรอตรงไฟสว่าง
เดี๋ยวผมรอตรงทางเข้านี่ครับ
ตรงไฟสว่างแล้วผมมารับ
ครับผม
รัดเนาะถ้างั้นต้องไปคนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวผมไปส่งรัดไว้
ได้
โอเคเนาะโอเค ไป
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อน็อต ป้าเราอยู่ตรงไหนนะ
หมู่บ้านสารธานีครับตึกส้มครับ
บ้านสารัตอ๋อโอเคไม่ไกลมาก
ครับผม
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วเราเดินมาคนเดียว
ใช่ตอนแรกพี่ผมก็จะเอาไปให้แต่ว่าทีนี้เหมือนเขาทำงานอยู่ทีนี้เขายังไม่เลิกครับ
โอเคได้
ผมก็เลยต้องมาเอาก่อน
โอเค ไป โอเค ทางนี้นะ ถูกต้องนะ โอเค
นี่น้ำมากครับ
ครับเราตั้งใจเรียนนะ
ครับผม
รู้เปล่าแล้วก็เขาหลังจะไปดึกๆก็ต้องดูคนไปรับไปส่งให้ดีเดี๋ยวหมาอะไรมันกัด
ครับผม ครับผม
เนาะโอเคไปเจอกันครับนม
ครับผม